ซื้อไปเลี้ยงใครเหรอคะ
ป่าครับมาด้วยกันสามสี่คน
อ๋อ
นั่งรอรถเก๋ง
พอไหมคะขอบคุณ
พอครับพอ
หนูไม่หนูไม่มีส้อมให้นะ
ครับไม่เป็นไรครับ
หนูมีแต่ช้อนให้
ครับครับไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าหนูให้ไม้ไม้จิ้มเป็นเปลือก
ขอบคุณครับ
ทำไมแบงค์พันเป็นอย่างเงี้ย
ทั้งใหม่แล้วผมก็เพิ่งกดมาเมื่อกี้นี่
เหรอ
ครับกดมาเมื่อกี้นี่
มันเป็นสียังไงไม่รู้นะ เออ
กดมาเมื่อกี้นี่
จริงเหรอ
ครับ
ที่มีแบงค์ใหม่ไหมอ่ะ
หมดแล้วสุดท้ายอันเดียวกดมาเมื่อกี้
เหรอ
ครับ
ไม่ หนูไม่รับได้ไหมอ่ะ เราได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
เอาให้คนอื่นเป็นก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ มันมีนี่แบงค์มัน แบงค์มันเหมือนมันมันมันไม่
บอกให้ไปแลกไม่ได้เนี่ยบอกให้ไปของ
เออมันแรกเซเว่นใหม่ เซเว่นไหนวะ เขามาใคร ที่ ไม่มีใบนะ ไม่มีใบนะ ทุกคนไม่เคย ให้มันไป
ผมเพิ่งกดมาเมื่อกี้น่ะ ใครให้พี่กดให้เมื่อกี้เนี่ย ครับ
แต่แบงค์ย่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้ว ใช้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้นะ
ไม่เอาแล้วหมด
ไม่ไหวแล้ว ยังยังซื้อของมาอีกแล้ว
แม่ไม่ไปซื้อของเขาอ่ะ
นู่นน่ะมานี่
ไปแลกเขาจะให้แลกเหรอ ซื้อของเขาใช่ไหม เขาให้แลกเหรอ ไม่ไม่เคยเห็นแบงค์นี้อ่ะ แบงค์มันออกใหม่เหรอ
จะไปรู้เหรอครับ
เขาเหรอ
ถ้าพี่กดมาให้
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไม่เคยเห็นเลยไม่แน่ใจอ่ะไม่เคยเห็นอ่ะ
ครับ ครับครับ
โทษทีนะคะคน
ครับผมไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่เคยเห็นไม่สังเกตดูไม่สังเกตดู
เหรอ ใช่แล้วมันอีกอย่างนึงก็เป็นแบงค์เล็กด้วยนะ
คือกดเอา เออ
มันไม่ใช่แบงค์ใหญ่ปกติมันต้องแบงค์ใหญ่
เออ ไม่สังเกตดูตอนที่ผม
เออใช่ไหม
เอ อ
ไม่มีเรื่องเตือนไม่ให้ค้าพ่อค้าทั่วไปได้ระวังต่างๆใช่ไหมครับ
บอใบไม้สระอู
จ้ะ
รอเรือนอนเนกรันนะครับ
จ้ะ จ้ะ
นามสมบูรณ์นะครับ
ปลื้ม
ปลื้ม
ค่ะ
ปลื้มอะไรนะครับ
ปลื้มผล
ขอพึ่งรอลิงนะครับ
ค่ะ
รอ
ใช่
องค์
สิบอะ
ใช่ใช่
รอสิบอะ
รอ
ใช่
ก็
สิบอะ
ใช่
ก็อาจจะคล้ายกว่า
มันจะแบบเออ
ใช
นี้แต่อัน่นี้คือ
อันนี้เราเอาเป็นรูปรอเก้ามา
ใช่
เลย ภาพก็เลยแบบโดดเป็นคนละคนละสีไปนะ
อ่ะลองลองถือก็ได้
มาสีใช่ไหม
อันนี้คือสีมันซีดออกจากเดิมเหรอคะ
ใช่เอาแรกมันสีแก่กว่านี้หน่อยนะ
อันนี้ป้าได้มากี่วันแล้วคะอันเนี้ย
ใช่ เพิ่งเมื่อวานนี้เอง
อ๋อเมื่อวานเองเหรอคะ
จ้า
โอ้สีไม่ต่างกันเลยนะถ้ากลางคืนเนี่ยกลางคืนกลางคืนเหมือน
นิดเดียวเองใช่กลางคืน
ไม่
เลยนะ
ได้อยู่
ตอนแรก
โอ้แต่ว่า
เดี๋ยวขอแลกใครก็ได้
พันแบบ อืมแบงค์พันแบบใน ไอ้รูปรอสิบ
ค่ะ
อืม เห็นไหมอ่ะ
นี่จับกันไปจับกันมาลายตรงนี้ถึงถลอกแล้วตอนแรกเอี่ยมเลย
สี อ๋อ นี่อันนี้สีสีมันจะออก เหมือนเหมือนเหมือนไอ้นี่มาเลย
ใช่
เหมือนถ่ายเอกสารมานะ
อ่าอ่าใช่เหมือนกระถ่ายเอกสารนะ
เนี่ยอืม โอ้นี่สีจางเลย
ใช่
นี่ปลอม
ปลอม
อ๋ออันนี้มัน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 อันนี้ลื่น
มันต่างกันยังไงนะคุณยาย
นี่นี่ตรงนี้มันก็ไม่
นะ
บอใบไม้สระอู
จ้ะ
รอเรือนอนเนกรันนะครับ
จ้ะ จ้ะ
นามสมบูรณ์นะครับ ปลื้ม
ค่ะ
ปลื้มอะไรนะครับ
ปลื้มผล
ขอพึ่งรอลิงนะครับ
ค่ะใช่
แต่กล้องมันฟ้องอยู่แล้วแต่เพื่อความสบายใจ
ใช่ ใช่ แหมตั้ง แปดร้อยเนาะ
ครับ
ยายก็ เอาไปแปดร้อยมีค่าน้ำมันเดินทางไปหลอกเด็ก
อืม
ชิ้นตรงนี้ยังบอกเลยค่ะเป็นผู้ชายแท้ๆเขาบอกเป็นผมถ้าขายดีๆผมก็ไม่ได้ดูมากหรอกผมก็ยัดเลย
อันนี้มันจะจะมันมันกว่าใช่ไหมคุณยาย
ว่าอย่างนี้ ใช่ค่ะ
แล้วก็สีจางกว่านะ
อืม ใช่ตอนแรกไม่เป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ
เอี่ยมเลยค่ะ
อ๋อเข้มกว่านี้
เอี่ยมเลย
พอเราจับไปจับมาก็เลย
ใช่คนนู้นขอดูคนนี้ขอดู
อ๋อ
อืม
ไม่ขึ้น ไอ้ไฟส่องแมงดาคานนั่นแหละตรงนั้นเนี่ย
ใช่หาว่า
ใช่เพราะผมอยู่มา ตรงเนี้ยแล้วที่ผมนับอยู่อ่ะเจอแบงค์ห้าร้อยอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะปึ๊กอึ๊บ หนักดูที มันนิ่มมัน มันเริ่มผิดปกติแล้วมันนิ่ม ก็เลยให้บริการ
เข้าไปในไลน์ครับ
ค่ะ คุณป้าช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าได้แบงค์พันนี้มายังไงคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งก็เดินผ่านมาเดินผ่านมาไปทางร้านลอตเตอรี่ เขาก็จะไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เขาก็เห็นแบงค์ไม่สวยเขาก็เลยบอกไม่มีทอนเขาก็เดินกลับมาร้านเรามาสั่ง หมี่ซั่ว มาสั่งปอเปี๊ยะ แล้วก็สองร้อยบาทเลยเขาบอกงี้เขาเอาสองร้อยบาทเลย ยายยายก็ลูกสาวก็รับเอาไปรับไปเสร็จแล้วก็เอ๊ะทำไมแบงค์มันเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าเจ้านายเขาเพิ่งกดมาให้ เนี่ยเจ้านายเขาเพิ่งกดออกมาให้สดๆเลยเขาว่างั้น แล้วยายเออลูกสาวก็เลยบอกอ่ะหนูไม่มีทอนแล้วงั้นเอาของไปแล้วกันทีนี้ยายเห็นว่าสองร้อยเดี๋ยวยายไปแลกเซเว่นให้ ยายว่ายายก็เดินไปแลกเซเว่นเซเว่นก็ไม่พูดอะไรถ้าเซเว่นบอกว่า
ค่ะ
แบงค์ปลอมยายก็ยังจะไม่เดินมาหรอกช้า
ค่ะ
ๆใช่
แล้วทีนี้เซเว่นเขารับเขารับแลกเลยเหรอ
เขารับแลกเขารับแลกเขารับแลกให้ตังยายมายายก็เลยทอนไปให้เขา สองร้อยเขาซื้อสองร้อยบาทยายก็ทอนให้เขาแปดร้อย
แล้วรู้ได้ยังไงอ่ะเออแล้วหมายถึงว่าเคยเจอ
แล้วเซเว่นก็เด็กเซเว่นก็เดินมาอีกสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะเด็กเซเว่นก็เดินมานี่มาเจอยายตรงนี้พอดี
ค่ะ
ยายใช่มาแลกตังค์ที่เซเว่นใช่ไหมยายบอกว่าใช่
ค่ะแล้วยังไงต่อ
เขาบอกแบงค์ปลอมนะยาย อืมยายว่าอย่างนั้น
แล้วหลังจากนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
เสียดาย
ตกใจไหมคะที่เราเอาแบงค์ปลอมไปแลกเซเว่น
ตกใจ ตกใจยายก็กลัวความผิด เพราะว่ายายก็เลยกลับไปคุยกับเซเว่นว่าไปแจ้งความหรือยัง เซเว่นบอกว่ายังไม่แจ้งอย่างนั้น ยายจะขอแลกคืน แล้วก็ เดี๋ยวยายจะไปแจ้งความเองว่างั้น อืม
ก็คือเรากลัวความผิดเราก็เลยแลกกลับคืน่มา
ใช ใช่แลกกลับคืนมา
แล้วแล้วลูกค้าที่มาซื้อของสองร้อยบาทที่เอาแบงค์พันมานี่ เคยเห็นหน้าไหมคะ หรือว่าเคยมาซื้อของ
ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นแต่ตอนไปแลกเขาก็ พอยายเอาไปแลกปุ๊บฝั่งนู้นเขาก็เดินตามไปดูนะ เดินตามไปดูตรงนี้ฝั่งนี้แต่เขาไม่ได้เดินไปด้วยกัน
ฝั่งหมายถึงใครคะ
เดิน คนที่เอาแบงค์พันปลอมมาเนี่ย
เขาเดินมาดูหรือยัง
เขาเดินไปดูยายยายเอาไปแลก ที่เซเว่น
ก็คือคอยจับตาดูยายอยู่ว่ายาย่จะไปแลกได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช ใช่ใช่เผอิญว่าเด็กคนนี้มันให้แลก
ครับ แล้วพอเขากลับมาเขาเขามารอเงินทอนเหรอ
ก็ทอนให้เขาก็รอตรงนี้ยืนรออยู่ตรงนี้
ครับ
ไม่ไปไหนแต่ยายคิดว่าถ้าเขา ถ้าเขาเนี่ยเขาก็เตรียมแล้วมั้ง
คิดว่าเขารู้ไหมคะว่าเป็นแบงค์ปลอม
เตรียมหนีแล้ว คิดว่าเขารู้นะ ก็ยายยังงกงกเงินเงิน
เขามีท่าทีลุกลี้ลุกลนไหมคะ
เขาก็ธรรมดาน่ะ
คล้ายกันนะ
เขายังเดินไปเดินมาพอเสร็จแล้วร้านลอตเตอรี่อ่ะ เขาก็มาถามอ้าวคนที่เขาจะมาซื้อของในร้านลอตเตอรี่เขาไม่บอกเราว่ามันเหมือนแบงค์ปลอมนะ ร้านลอตเตอรี่เขาเอาไปแล้วเหรอเขาเลือกลอตเตอรี่ไว้ยังไม่ได้เอา
แล้วแจ้งความหรือยังคะ
ยังไม่ได้แจ้ง
คนร้ายลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
อ้วนอ้วนดำดำอ้วนหน่อยดำดำประมาณรูปร่างเหมือนกับคุณนั่นแหละ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าเขาดำ ยายว่าว่าห้าสิบกว่าได้นะ อ่าดำใส่กางเกง ลายทหารแล้วก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินใส่รองเท้าหัวโตๆอ่ะ เหมือนรองเท้าทหารหัวโตๆอ่ะนั่นน่ะ
อยากเตือนภัยยังไงบ้างคะ
ฮะ
อยากให้ยายฝากเตือนหน่อยครับคนที่
ฝากเตือนภัย
ฝากทุกคนให้ดูแลให้ดีเรื่องการแบงค์พันเนี่ยมันกำลังระบาดอยู่ตอนนี้ อ่า ถ้าใครได้ไปก็เสียดายเนาะกว่าจะทำมาได้ อ่า
จะขายของได้
ใช่กว่าจะขายของได้ยายก็เหนื่อย นั่งทำก็เหนื่อย อ่า
พยายาม
อะไรนะคะ
พยายามซื้อครีมมาสัก
ถ้าถ้ายายไม่เอาคืนแล้วจะเป็นยังไง
ครีมนับแบงค์สักอันหนึ่งอะรู้
ยายก็เป็นจำเลยที่หนึ่งเลย
ก็คือคุณยายเนี่ยเอาไปแลกที่เซเว่น
ใช่ยายเป็นคนไปแลก
แล้วตอนนี้คุณยายเอาเงินของคุณยายเอง ไปให้กับเซเว่น
ใช
แล้วก็เอาแบงค์เอาแบงค์ปลอมกลับมา
่ ใช
อ๋อก็กลัวว่าอะไรคุณยาย
่ กลัวตำรวจจับ
ทั้งทั้งที่เราไม่ได้เป็น
อย่าทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
แต่เซเว่นเขาก็ไม่ได้แจ้งความไม่ได้เอาความ
ไม่แจ้งความแต่ยายยังไม่ได้พูดอะไรเขาดีนะที่เซเว่นน่ะ
ครับ
ยายยังไม่ได้พูดว่าเจ้าของเขาว่าไงหรือว่าว่าแต่น้องเซเว่นมันโทรไปบอกเจ้าของเขาแล้วไงว่าเจ้าของเขาว่าไงว่ายายว่าจะไปคุยกับเขาอยู่ว่าเขาว่าไง เขาจะเอายังไงกับยายหรือเปล่าเดี๋ยวจะเผื่อเขาไปแจ้งกับยายอีก
อืมแต่แต่เราเอาคืนมาแล้วเอง
อ่าจะเอาคืนมาเลย
เพื่อความสบายใจแล้ว
ใช่
พี่ครับช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับเหตุเกิดอ่าตอนไหนอ่าเวลาประมาณกี่โมงครับ
ช่วงประมาณ ประมาณสัก แปดโมงเก้าโมงได้อะค่ะเช้า
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นทำอะไรอยู่อะพี่
ตอนนั้นกำลังขายของก็เหลือเหลือของไม่เยอะกำลังจะเก็บร้าน
ครับ
เหลือเหลือของนิดหน่อยแล้วตอนนี้ก็มีผู้ชายเดินเดินมาซื้อบอกว่า
อ่า
เออเออขอซื้อปอเปี๊ยะ
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ แล้วเขาถามว่ามีอะไรข้างในก็บอกว่ามีมีหมี่ซั่วขายเขาบอกว่างั้นงั้นผมเอาหมี่ซั่วด้วย
ครับ
เอารวมให้ได้สองร้อยเขาพูดว่าอย่างนี้รวมให้ได้สองร้อยก็เลยว่ามีหมี่ซั่วสามกล่องกล่องละสี่สิบแล้วก็ปอเปี๊ยะอีกสองกล่องก็พอดีก็เป็นเป็นสองร้อยพอดีเขาก็ให้แบงค์พันพี่มา
ครับ ครับ
พอพี่หยิบแบงค์พันปุ๊บ พี่ก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยแบงค์พันมันมันเหมือนแบงค์ปลอม
อืม
ก็เลยบอกว่า อืมขอเปลี่ยนแบงค์ได้ไหม
ครับ
อ่าแบงค์ มีแบงค์อื่นไหมขอเปลี่ยนแบงค์ได้ไหมเขาบอกไม่มีเลยครับเจ้านายเจ้านายผมอะ
ครับ ครับ
เออเพิ่งให้มาเขาก็ว่าประมาณนี้นะ
อืมครับ
เจ้านายผมเพิ่งให้มา หรอแต่ว่าขอขอไม่รับนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน เหมือนกับว่าพี่พูดอะไรไปก็จำไม่ได้แล้วแหละแต่บอกว่าไม่รับ
แต่มีความรู้สึกแล้วว่าแบงค์มันไม่ปลอมมันแบงค์ปลอมแน่นอน
แล้วพอดีก็ ใช่ดูเหมือนแบงค์ปลอมเลยแหละแต่ว่าเหมือนกับเราขายของอะเนาะเหมือนกับลูกค้าเวลาเวลามาซื้ออะถ้าเราพูดว่าพี่เอาแบงค์ปลอมมาซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เกรงใจความรู้สึกลูกค้าไง
อ่า อ๋อครับ
ใช่ไหมพอเราเกรงใจความรู้สึกลูกค้าเราก็เลยพูดพูดไปว่าขอแบงค์แบงค์ใหม่ได้ไหมหรือไม่สแกนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่มีสแกนตอนนี้พี่ก็เอาบอกว่างั้นหนูขอของคืนเขาก็ให้ของคืนมาพอเขาให้ของคืนมาปุ๊บ
ครับ
ยายอ่ะเขาเดินไปเขาก็เลยบอกว่าเอามาเอามาเดี๋ยวไปแลกเซเว่นให้แต่ว่ากระซิบคุยกับแม่แล้วล่ะว่า
ครับ
แม่มันเหมือนแบงค์ปลอมนะแม่พอแม่เขาหยิบได้แม่เขาก็ไปเซเว่น
อืม ครับ
เซเว่นแล้วหนูว่าใจคิดว่าเดี๋ยวเซเว่นน่ะจะต้องไม่ให้แลกแน่เพราะว่ามันเป็นแบงค์ปลอม
อืม
เสร็จแล้วก็แม่เขาหายไปแล้วแม่เขาก็เดินกลับมาเขาถือเงินมาแล้วบอกว่าแม่ไปซื้อของเขาเหรอเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาให้แลกเหรอ
ครับ
ว่ามันน่าจะเป็นแบงค์ปลอม
อืม
สรุปว่าเขาให้แลก
ครับ
แม่บอกว่าไม่ไม่ได้ไปซื้อเขาด้วยเขาให้แลกพอเขาให้แลกหนูก็ไปไม่เป็นเลยว่า
อืม
อ้าวตกลงมันเป็นแบงค์จริงเหรอแบงค์ใหม่ออกใหม่เหรออะไรอย่างเงี้ยงงมาก
ครับ
แล้วตอนเนี้ยเขาก็เขาเขาก็เหมือนเขางงเหมือนกันนะเขาก็คงจะงงแหละว่าขนาดไปเซเว่นเซเว่นยังให้แลกเลย
ครับ
ก็งงเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กเซเว่นอาจจะเป็นเด็กใหม่แล้วก็แบบเขาเขาอาจจะแบบไม่ไม่คุ้นเคยไม่คุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้แลกมา
อืม ครับ
คือมันงงตรงที่ว่าเซเว่นให้แลก
แล้วเขาก็ยืนรออยู่ไหมครับแล้วแล้วเขาแล้วเขาได้ของไปไหมครับ
เขายืนรอค่ะเขายืนรอเขาได้ของ
อ๋อได้ของไป
พี่ก็ให้พี่ก็ให้ของเขาไปเขาพี่เอาเงินมาสองร้อย
ครับ อืม
ค่ะแล้วพี่ก็ทอนเขาไปแปดร้อย ค่ะ แล้วแล้วผ่านไปครึ่งชั่วโมงเซเว่นเดินกลับมาเหมือนจะมามาตามหาคุณยายอ่ะ คุณยายคือแม่เนี่ย
ครับ
ที่ว่าเอาเงินไปแลกเขา
ก็คือตอนนั้นเซเว่นรู้แล้วว่าน่าจะไม่ใช่แบงค์จริงอะไรเงี้ย
ใช่พี่ก็ถามเซเว่นว่าแล้วน้องทำไมตอนแรกไม่รู้เขาบอกว่าหนูจะรู้ก็ต่อเมื่อเอาเอาเงินลงเครื่องใช้ปากกาขีดแล้วถึงจะรู้
อ๋อ
เขาบอกโอ้โหถ้าน้องทำอย่างเงี้ยมันก็ช้าไปไหมสมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะเจอสิบคนอ่ะน้องไม่ไม่ล่อไปเป็นหมื่นเหรอถูกไหม
อืม ใช่
จริงๆแล้วอ่ะการการที่จะรับเงินมาดูตรวจเช็คเครื่องเซเว่นเขามีเครื่องตรวจเช็คอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ก็น่าจะตรวจเช็คก่อนถูกไหมคะ
อืม
แล้วแต่เขามาตรวจเช็คตอนเอาเงินลงเครื่องแล้ว
อืม
อืม
มีมิจฉาชีพก็ไปไหนล่ะ
ใช่ไม่งั้นเขาก็ไปไหนกันหมดแล้วสิบคนก็โดนสิบใบก็ก็แย่แล้วถูกไหมคะ
มันนานจัง อืม
อืม
ครับ แล้วเคยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยครั้งแรก
ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกจริงๆ
พี่ตอนตอนจับไปเนี่ยดูดูมันแตกต่างตรงตรงไหนบ้างเท่าที่ดูด้วยแล้วก็จับด้วย
อ๋อลายน้ำไม่มีลายน้ำไม่มีเลยลายน้ำไม่มี
อ่าหนึ่งลายน้ำ หนึ่งลายน้ำแล้วก็แล้วอะไรอีกครับ
ลายน้ำไม่มีกระดาษ กระดาษก็เหมือนไม่ใช่ไม่ใช่กระดาษเนี่ยเหมือนเป็นกระดาษอะเหมือนเป็นกระดาษ
มันมันจะไม่ลื่นไม่อะไรใช่ไหมมันจะฝืด
ใช่ค่ะยังคุยกับแม่เลยว่าแม่ลายน้ำก็ไม่มีเนี่ยปกติมันจะมีลายน้ำแล้วเขียนเป็นหนึ่งพันใช่ไหมคะ
ๆครับ ครับ
อันนี้ไม่มีลายน้ำเลย
อืม
แต่ว่าไม่ได้ส่องแต่ว่าไม่ได้ส่องแต่ว่าดู
อืม แล้วสีสีสีใกล้เคียงไหมพี่
แว็บแรกคือ สีใกล้เคียงไหมมันก็ไม่ใกล้เท่าไหร่หรอก
ไม่ไกลเท่าไหร่
ใช่ แต่ว่าอารามว่าเข้าใจว่าแม่คนขายของเนาะ
ครับ
ก็อยากจะได้เงินหรอกบางทีว่า
อืม
อาจจะไม่ใช่แบงค์ปลอมอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นเราก็จะขายได้ต้องสองร้อยเนาะ
อืม
อืมเขาก็เลยตัดสินใจไปแลกก็เข้าใจแม่เขาแหละแต่แม่เขาก็บอกว่าถ้ามันเป็นมันเป็นแบงค์ปลอมอ่ะถ้าเซเว่นบอกเป็นแบงค์ปลอมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมให้พี่ฝากเตือนหน่อยครับ
ฝากเตือนหน่อยว่าตอนนี้ถ้ารับแบงค์อะไรก็ต้องตรวจดูให้ดีๆนะคะเพราะว่า เออเจอกับตัวแล้วอ่ะบางทีเราก็อยากได้เงินอ่ะเนาะเงินอ่ะใครก็อยากได้
ครับ
แต่ว่าพอมาเจออย่างเงี้ยเราก็ จริงๆอ่ะที่ไปแลกเซเว่นอ่ะก็อยากจะได้ความมั่นใจในระดับหนึ่งถูกไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเซเว่นอ่ะเขาก็น่าจะชัวร์กว่าเราอ่ะเราก็แค่ใช้สายตามองแต่ถ้าเป็นคนแก่ๆอยู่อ่ะเขาก็อยากได้เงินเขาก็คงจะไม่ค่อยรู้อะไรหรอกแต่ว่าพี่อ่ะไม่รับแล้วนะตอนแรกอ่ะไม่รับแล้วแล้วแม่เขาคงอยากได้เงินนั่นแหละเขาก็ไปไปดึงบอกว่าอ่ะเดี๋ยวยายไปแลกเซเว่นให้แต่ก็เบื้องต้นก็คุยกันแล้วเหรอแม่เหมือนเหมือนแบงค์ปลอมนะแม่
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ก็อยากจะฝากเตือนนะว่ารับแบงก์อะตอนนี้ก็ต้องดูดีๆเลย
ครับ
ต่อให้คนรู้จักหรือไม่รู้จักก็แล้วแต่
อืม
คือคือเงินน่ะมันไม่เข้าใครออกใคร
ครับ
นะคะเพราะว่าชั่วโมงเนี้ย เออเศรษฐกิจอะไรก็ไม่ดี
ครับ
ค่ะฝากเตือน
หลังจากนี้จะไปแจ้งความไหมครับ
ก็ว่าอยากจะไปแจ้งน่ะ
อืม
แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปแจ้งดีไหมอยากจะไปแจ้งแล้วก็อยากจะให้แบบตำรวจเขามาเขาจะเขาจะมีแบบว่าถ่ายรูปแบงค์แล้วก็มาติดไว้หรือเปล่าตามแถวๆเนี้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ